Wow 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 ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร วันนี้เรามีบริการสินเชื่อดีๆ มานำเสนอ บริการสินเชื่อเพื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพียงแค่ท่านเป็นข้าราชการ คณาจารย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างภารกิจ กู้ได้สูงสุด ห้าหมื่น บาท หรืออสอาสาสมัครรักษาดินแดน กู้ได้สูงสุด สามหมื่น บาท บริการสินเชื่อโฉนดแลกเงิน จดจำนองโฉนดที่ดิน วงเงิน ห้าแสน บาท หรือขายฝากโฉนดที่ดิน วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท ขอสินเชื่อกับ Smart Money ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ Official Smart Money Thailand หรือ ไอ ดี at Money City สำนักงานสาขาตั้งอยู่ที่ถนนวังไผ่ หน้าห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด กู้ง่าย ผ่อนสบาย อนุมัติไว ต้อง Smart Money แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ